Eu gosto dessa dança sensual que faz bumbum mexer, que faz bumbum mexer. Eu gosto dessa dança sensual que faz geral descer, que faz geral.
อ่า สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ
อุ้ย
Joneer Catworld วันนี้เราก็จะมาสร้างเว็บที่สวยกว่าคลิปที่แล้ว
ไอ้โดนก่อนอีก
จะเป็นแบบเนี้ย อ่า จะเป็นแนวเนี้ยครับ มีช่องให้กดเลือกอะไรแบบเนี้ย เออ ก็นี่ก็มีให้พิมพ์กันนิดหน่อย เออ พิมพ์ทาง Facebook อะไรแบบเนี้ย นี่มีแก้ไขฟรี เอ่อวิดีโอ member
อือหืออะไรวะมันยังโดนมันยิงก่อนอีกเหรอวะ
มีโพสต์ มีบล็อก มีอะไรนะ อันนี้ก็เป็นคลิปของผม ก็อันนี้ก็ เออ เป็นเว็บที่สร้างก็พอง่ายสมควร เอ้ย ง่ายพอสมควร เราก็เออไป ไปที่เว็บ
อุ้ย
ไปที่เว็บ w พิมพ์พิมพ์ตามผมนะ
แม่ง สู้ไม่ได้จริงๆเลย
w w w
อืมพวกเนี้ยน้าไม่ได้เล่นมานานแล้วมันก็สู้ไม่ค่อยได้
w e b s
บอยเอ้ย
com นะครับ
แต่เนี่ยเขาเล่นมาตั้งนานกันแล้ว
นี่นะครับ
เราก็แพ้
V e ก็คือ w w w dot web com นะครับ แล้วก็เออ enter เข้าไป
อุ้ย
พอคุณ enter ไปปุ๊บ มันก็จะมีตรงเนี้ยให้ sign in อะไรเนี่ย พิมพ์อีเมลอะไรไปนะ
บอกมันว่าเรากากแล้ว
แล้วก็เออ sign in อะไรเนี่ย
เราอายุเป็น
โอเคครับ พอ
สิบแล้วไม่ไหวโว้ย
sign in เสร็จ คุณก็จะได้แบบเนี้ยมา
โอ้ย
เอ้ย
สิบสองหนึ่งแล้ว
แบบไหนวะเนี่ย อื่นวะเนี่ย เอามัวแล้วมัวแล้วไม่ไม่ไม่อ่ะ อ่ะ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วย ไปนึงเข้าอีเมลผิดนะครับ
โอ้โหเฮียมันยิงยังไงวะ
ก็ขอเออ
มันยิงกันยังไงวะ
refresh ใหม่
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงไงเว้ย
ตั้ง ตั้งแต่ต้น ก็ S A com J แล้วก็อะไรอะไรต่อไป แล้วก็ sign in อันนี้เป็นอีเมลอะไรไม่รู้นะครับ อันนั้นแหละ
โอ้โห
ก็พิมพ์อีเมลมั่วๆกับ password มั่วๆไปก่อน แล้วก็เออ create a new website นะครับ ก็ เออ ก็อีเมล address อันนี้ก็ใส่ของแท้ไปนะครับ ก็คือ jn catworld at gmail
อื
com นะครับ
ม
password ผมไม่บอกนะครับเพราะว่านี่เป็น password ของผม
เอามาดิสองรวดเลยปึ้งปึ้งมา
อืม
สำหรับอีเมลของคนเดียวนะครับอีเมลของพวกคุณเอง
พอค่าได้หกตัวแล้ว
ห้ามเอาตามผมครับ แล้วก็
ต้องสู้มันแล้วมัน
เออ site title นี่ก็คือ
บุกอ่ะ
เออเป็นชื่อเว็บไซต์อะไรแนวเนี้ย เออ ก็ตั้งไป เช่น
อุ้ยโดนดิเฮียเอ้ย
S
โดนเดียวเดียวเลย
อย่างเช่นผมจะตั้ง เออเป็นพวกรายการ Joneer Catworld อะไรเนี่ยเนี่ย ผมก็จะตั้งไป J เอ้ย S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  H A R K นะครับ Shark ที วี นะครับ อะไรแบบเนี้ยครับ ก็อันนี้ก็เป็นไซต์ category นะครับก็คือ
อุ้ย มันยิงไงวะ
ให้คุณเลือกประเภทของผมประเภท gaming หรือว่าประเภท Family หรือ Review หรือ Cat Game หรือเอ่อไอพวกอะไรอะไรแนวเนี้ย Movie ดี วีดี
โอ้โหมันรู้อ่ะ
ของผมก็จะเป็นพวก Movie นะคะ เพราะว่า ผมก็ถ่ายคลิปเป็นพวก Movie แล้วก็เลือกเอ่อธีมของเว็บนะครับ ผมก็จะเลือกอย่างเช่นนะ ผมก็จะเลือกเออ เช่นใดหนึ่งผมเลือกอัน อันนี้ดีกว่า
โอ้โหอะไรวะ
นี่ครับพอคุณเลือกอันนี้ได้แล้ว คุณก็แบบติ๊กติ๊กติ๊กให้หมดเลยไม่ผม ติ๊กติ๊กติ๊กให้หมด <laughs> แล้วก็คิด มี เอ้ยคิดคิด my website
มึงขี้โกงอ่ะ
แล้วก็
มึงสองคนเลยอ่ะโหเซ็งว่ะ
รอมันนะครับพอรอมันปุ๊บ มันก็จะให้ใส่เว็บนะครับ เป็นชื่อเว็บ เออ ก็
ไม่เลยอ่ะ
ก็เลยหนึ่ง
ไปละไปละ
ก็ตั้งไปเลยของผมก็จะตั้งเป็นพวก
อ่าไปละไปละไปละ
แชท อ่ะเอ้ไม่ใช่ไม่เอา มันมันซ้ำซ้ำ
แล้วทำไง
S S S ขีด shark โอเค
อ้าวไปหมดเลยไม่บอกไม่ไม่มาแล้วอะไรไงนี่
อ่า แล้วก็ด้านหลังไอ้พวกนี้เสียตังค์นะครับ แต่อันนี้ไม่เสียตังค์เราต้องเอาของฟรี
พ่อต้องกดแบ็คเข้าไปหาห้องเอาเอง
แล้วก็คิด my website เราเราก็จะได้เว็บ
แล้วไปหาห้องเพื่อน
ดังรูปภาพขึ้นมา
ไปแม่งเลยไม่รู้ใครชวนกูไปหมดแหละ
ก็สตาร์เออก็ปิดไปก็ปิดไปเลยนะครับ
เฮ้ยแล้วเหรอ สองสองสองเท่าไว้สองเท่าไว้
เนี่ยครับ ก็เออจะมีพวกอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยพ่อสองคนแล้ว
เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็เป็นเออ
เอาแล้ว
title
เวแล้วโดนลุม
โอ้ย
text คือพวกตัว
แล้ว
อีโล
อักษร เอาไปพิมพ์อะไรแบบเนี้ย
เซ็งเลยกู
นี่ก็ image ก็รูป
โดยแก
อันนี้อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้วิดีโอ audio ก็อันนี้เป็น รูปแล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ แล้วก็วิดีโอนี้ก็ audio ก็ audio ก็คือเสียงอะไรสักอย่าง แล้วนี่ก็ for อันนี้ก็ map map อันนี้ก็บัต button นี่เรื่องมาได้ครับเลยย้อนก็เป็นพวกแบบเนี้ย อ่า อันนี้ก็ Facebook Comment อย่างที่เห็นดังภาพก็คืออันเนี้ยครับ
ไปดิ อุ้ย
Facebook Comment อ่า
เฮ้ยเพื่อนพ่อมาด้วยอ่ะมีเพื่อนพ่อด้วยเพื่อนพ่อมาแล้ว
โอเคนะครับ แล้วเราก็เออ
เอาเหรอ อยู่ไหนมันอยู่ไหนล่ะ
อ่าสมมุติเลยผมจะ
ข้าศึกอ่ะ
เอา
สร้างให้ดูเลยนะครับ
เอาพ่อเป็นสไนนะคนอื่นเขาเป็นปืนกล
นี่นะครับ
ก็
แล้ว
ก็วางไว้
ถึงว่าแล้วเลยทำไงเรา
กดตัวทีไง
F
ไม่มี
B comment
นี่เหรอ
เออ
แล้วก็เออไป
อ่ะแล้วกดยืนยัน
นี่เหรอ
ไปไปไปไหนวะ
อ่าแล้วกดยืนยัน แล้วลองดีกว่าพ่อจะตายแล้วพ่อพ่อจะได้แล้ว
ไปเที่ยวกันไหม ปัญญาอ่อนนะครับ อ่า เราก็เออลงรูปอะไรเนี้ย อ่ะ ลงไป แล้วแต่ตามใจชอบของคุณ ก็คลิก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  คลิกคลิก แล้วก็ my image image แล้วก็ up
ใครจับเรื่องคือใคร
upload image แล้วก็เลือกมาจากรูปของเราเลยก็คือ อย่างเช่นละหนึ่งก็ผมก็จะเลือกไปที่ picture ก็แล้วแต่คุณนะที่ที่คุณเออเซฟรูปไว้ที่ไหน แล้วก็ green shark อะไรเนี่ย มันก็จะเสร็จสิ้นให้นะครับ นี่ไง green shark green shark
แม่งซุ่มหมดเลยอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเนาะ อ่า นี่ก็ขยายใหญ่หรือเล็กอะไรแน่ๆอ่า
ไปไหนวะไปด้วย
ก็ เออ
อุ้ยตายเลยเหี้ย
อยู่เท่านี้ครับ
พอได้ปืนกลแล้วเรา
เอ้ย
อันนี้ก็คลิกเพื่อเห็นก็คืออย่างเช่นแบบสวยไหม ไม่ก็ S S S ขีด shark Channel N E W โอเค
ใช่ป่ะ โอ้เยี่ยม
อ้าว นี่ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะ อ่า ก็โอเคนะครับ แล้วก็ save ก็ Publish เลย อืม โอเค
เฮ้ยไม่ไงไม่ไงเห็นแล้ว
คุณก็ก๊อปลิงก์เนี้ย
โอ้โหกูนี่บ้าจริงเลย
อันนี้อันนี้คือให้ดู
เลยชิบหาย
ตอนแรกนะเห็นแล้วว่าพ่อนะบอกพ่อเห็นแล้วเดี๋ยวพ่อยิงเลยเข้าไป
นะครับ สำหรับบางทีใครเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้ครับ
ก็พ่อจะเข้าไปยิงแม่งเลยไง
แล้วเออ ก็จะเป็นแนวเนี้ยอะไรแนวเนี้ยแหละครับเออก็ไปทำกันเอาเองแล้วกันนะ อันนี้ก็เว็บไซต์อันนี้ก็วิดีโอ อันนี้ก็ลิงก์ อันนี้ก็ member อันนี้ก็ forum อันนี้ก็บล็อกอะไรเนี่ยเนี่ย เออ ก็ใส่ไปตามใจชอบนะ แล้วแค่นี้คุณก็จะสามารถเออทำได้
นั่งไง
นะครับ อันนี้ก็คือบันทึกเสียงอะไรเนี่ย
control ค้าง ต้องกด control ค้างไว้
ก็อย่างเช่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ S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 hark ทีวี
เห็นไหมเป้ามันจะดีขึ้น
อะไรแนวเนี่ยครับ คุณก็เออติดไปแบบเนี้ย
อุ้ยมันยิงเลยอ่ะโอ้โห
แต่ว่า
รถขยับไม่ได้เลยอ่ะ
เพราะงั้นผมก็ขอจบคลิปไปตอนนี้นะครับ
กด control แล้วก็
บ๊ายบาย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอย่างเงี้ย